รู้จักกันก่อนเพราะว่าสองตัวนี้มาจากสองทวีปเป็นสองสายพันธุ์ด้วยกันนะครับเริ่มจากตัวแรกทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก่อนนะครับ
อะไรนะคะ ได้ค่ะดูเขาจะแสดงนะ
ตัวนี้เป็นแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือ South African Fur Seal นะครับหรือ Cape Fur Seal นั่นเอง อยู่ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกานะครับเขาเป็นแมวน้ำเพศเมียครับอายุ ยี่สิบ ปี มีชื่อว่าโบนะครับผมและพี่ผู้ฝึกที่ชาย
ปรบมือ
โบจากแอฟริกาใต้นะครับผม ส่วนทางด้านขวามือนะครับเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งตัวนี้เป็นสายพันธุ์อเมริกาใต้หรือ South American Fur Seal นะครับโตมาจากอุรุกวัยเลยครับ ตัวนี้เป็นแมวน้ำเพศผู้ อายุน้อยกว่าโบครับอายุ สิบ ปีเท่านั้นมีชื่อว่าซีซ่านะครับผมและพี่ผู้ฝึกที่ชาติชายสำหรับซีซ่านะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงทำขนนะครับแล้วก็ช่วงผลิตขนนะครับตรงโคนหางแล้วก็ใต้ท้องนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวประมาณช่วงปีใหม่มาดูใหม่อีกทีครับขนจะเต็มเหมือนกับพี่โบเลยนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มที่ความสามารถแรกเลยเดี๋ยวพี่โบ
ปรบมือ อ้าวปรบมือใหญ่เลย
lady first โชว์ก่อนเลยนะครับพี่ผู้ฝึกมีอุปกรณ์เป็นลูกกอล์ฟสีส้มอยู่ในมือหนึ่งลูกนะครับโยนลงไปในน้ำครับไปดูว่าโบตามไปเก็บลูกกอล์ฟมาคืนได้ไหมดูที่จอก็ได้นะครับโดยธรรมชาติแมวน้ำคล่องแคล่วว่องไวมากเมื่ออยู่ในน้ำครับแป๊บเดียวเจอแล้ว
ได้แล้
ลอยคอมาพร้อมกับลูกกอล์ฟอยู่ที่ปลายจมูกของเขานะครับค่อยๆขึ้นมาใจเย็นๆครับพี่โบขึ้นแท่นมาแล้วก็คืนให้พี่ผู้ฝึกเลยเรียบร้อยครับไม่มีปัญหา
ว ปรบมือ
แมวน้ำในดำน้ำได้ลึกเป็นร้อยเมตรเลยนะครับแล้วก็กั้นหายใจได้นานด้วย หกถึงแปด นาทีนะครับมาทางด้านซีซ่าบ้างดีกว่าครับคราวนี้ซีซ่าขอโชว์เรื่องดวงตาของแมวน้ำท่านผู้ชมสังเกตได้ว่าแมวน้ำดวงตากลมโต
ซีซ่านะซีซ่านะ
แต่สายตาดีหรือเปล่าหรือสายตาสั้นเดี๋ยวพี่ชาติชายโยนห่วงมาให้ซีซ่ารับโดยเอาค้อนใส่ฟองนะครับว่าจะรับได้ไหมพร้อมแล้วเริ่มได้เลยห่วงที่หนึ่งหมุนติ้วติ้วติ้วเฮ้ยห่วงแรกก็พลาดแล้ว ตื่นเต้นหรือเปล่าซีซ่าใจเย็นๆตามไปเก็บมาใส่เองก็ได้นะครับห่วงที่สองดูให้ดิห่วงที่สองมาแล้วครับนี่ห่วงที่สามแม่เอียงขวาเอียงซ้ายก็ได้ห่วงที่สี่ครับห่วงสุดท้ายโอ้โหคราวนี้ซีซ่าแหมมองเห็นชัดเจนครับรับได้ด้วยนะครับผมมาทางด้านพี่โบอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวคราวนี้พี่โบมาโชว์พฤติกรรมในการกระโดดกันบ้างนะครับโดยให้กระโดดรอบห่วงนะครับ lead jumping นั่นเองโดยธรรมชาติแล้วนะครับแมวน้ำนะครับไม่สามารถกระโดดอยู่บนบกได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาเปลี่ยนเรือยางเป็นครีบหมดแล้วไม่มีข้อเข่าข้อเท้าสปริงตัวกระโดดเหมือนแมวแคระบ้านเรากระโดดรั้วบ้านนะครับกระโดดได้เฉพาะในน้ำแต่บังคับทิศทางให้รอบห่วงได้ไหมรอบแรกหนึ่งห่วงพร้อมแล้วหนึ่งสองสามมาเลยครับโบหนึ่งห่วงโอ้โหห่วงเดียวผ่า ไม่ได้สบายๆเลยนะครับ ซีซ่าบอกไม่ค่อยตื่นเต้นขอของจริงครับเจ็ดห่วงจะได้เห็นชัดๆว่าโบลอดเข้าไปอยู่ในห่วงนะครับแต่ถ้าช้าๆเนิบๆไปติดอยู่ตรงกลางก็กระชากพี่ครูฝึกตกน้ำไปพร้อมกับโบได้เลยเตรียมตัวโบพร้อมแล้วหนึ่งสองสามมาเลยครับโบเจ็ดห่วงโอ้โห
อ่าสนุกไหมลูก
แหมนึกว่าจะเห็นคนล่วง
สนุกไหม
นักท่องเที่ยวบางท่านเพิ่งเดินขึ้นมาครับมองไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวแถมอีกหนึ่งรอบครับแหมวันนี้มากันเยอะครั้งที่สองของเจ็ดห่วงพร้อมแล้วหนึ่งสองสามมาเลยครับจะรอดหรือจะล่วงโอ้โห เกือบครับแหมห่วงสุดท้าย ติดไปนิดนึงแต่ก็ผ่านไปได้การกระโดดทั้งสองแบบนี้นะครับเป็นพฤติกรรมธรรมชาติที่แมวน้ำจะใช้เพื่อหลบหลีกศัตรูนะครับนั่นก็คือปลาฉลามนั่นเองเออยังไม่ได้กระโดดอีกแบบหนึ่งซีซ่ายังไม่ได้กระโดดเลยนะครับการกระโดดอันนี้อีกแบบโอ้ยเห็นลูกบอลที่อยู่ด้านบนไหมครับสีเขียวสูงๆเลยเออให้ซีซ่ากระโดดแตะให้ดูหน่อยครับจะได้รู้ว่าแมวน้ำกระโดดถึงไหมว่าไงครับพี่ครูฝึกไม่ถึงโอ้โหแหมสูงไปครับพี่ครูฝึกว่าไม่ใช่นกนางนวลจะได้บินขึ้นไปแตะครับพี่ครูฝึกเอาลงมาหน่อยขออภัยครับแหมกระโดดท่าเดียวจะไปจบซะแล้วแหมเดี๋ยวคราวนี้นะครับให้ซีซ่าลองกระโดดในแนวดิ่งนะครับเพื่อแตะลูกบอลลูกนี้ครับมาดูว่าจะแตะถึงไหมนะครับถ้าถึงลูกบอลมันต้องขยับบ้างนะซีซ่าเตรียมตัวให้ดีครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม let's go ไปแล้วครับกระโดด ปลายจมูกแตะพอดีเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่ไม่มีที่นั่งตรงราวขั้นบันไดสามารถนั่งชมได้นะครับขออีกรอบนึง
ทารา ขยับมาหาน้าหนิงก่อน
เห็นไหมหนูเห็นไหม
ครับซีซ่านะครับผมครั้งที่สองนะพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เห็นไหมหนูเห็นไหม
let's go ไปเลยครับแล้วก็
โอ้โห
ถึงนะครับระดับนี้นะครับแหมต่อเลยครับการกระโดดทั้งสองแบบนี้นะครับเป็นพฤติกรรมธรรมชาติที่แมวน้ำจะใช้เพื่อหลบหลีกศัตรูนะครับนั่นก็คือปลาฉลามนั่นเองโดยเฉพาะฉลามขาวแล้วก็วาฬเพชฌฆาตหรือวาฬออก้านะครับจะล่าแมวน้ำที่อยู่ในทะเลดีใจครับกระโดดอย่างนี้ซีซ่าก็รอดชีวิตแล้วนะครับจะล่าอยู่ตัวที่บาดเจ็บหลงฝูงตัวเล็กว่ายน้ำไม่เก่งนะครับแต่เขาจะเอาตัวรอดด้วยการกระโดดไปกระโดดมาไม่ให้นักล่าล่าได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ อ่า
เดี๋ยวต่อไปมาดูเรื่องสรีระของแมวน้ำบ้างครับท่านผู้ชมจำไว้นะครับน้องๆหนูๆเรียกว่าแมวน้ำก็จริงแต่อย่าไปตอบคุณครูว่าเป็นสัตว์น้ำนะครับไม่ใช่นะครับ
วันนี้ร้านปิดนะพี่ โอเคครับ พรุ่งพรุ่งนี้เปิดปกติครับ
เขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับมีวิวัฒนาการเปลี่ยนให้ยาวเป็นครีบเพื่อใช้ว่ายน้ำในทะเลไปหาอาหารหรือย้ายที่อยู่อาศัยครับครีบของเขาเห็นแบนๆบางๆเป็นพังผืดแบบนี้แข็งแรงหรือเปล่าเดี๋ยวให้ทั้งโบทั้งซีซ่าโชว์ความแข็งแรงของครีบให้ดูหน่อย
ครับผม ครับ
ซีซ่าล่ะได้ไหมได้เหมือนกันครับนี่ยกทั้งตัวได้สองครึ่งหน้าเลยครับเป็นกระท่าหกสูงนะครับผมแหมกล้ามเนื้อกระดูกที่บางๆแบนๆเล็กๆอย่างนี้แต่ว่าแข็งแรงมากครับยกทั้งตัวได้ด้วยพี่โบแลบลิ้นโชว์หน่อย
เก่งมาก เก่งมากเลย
แมวน้ำมีลิ้นด้วยนะครับแหม ที่ส่วนซีซ่าบอกแค่นี้ธรรมดามากครับพี่โบแข็งแรงแบบเจเจแบบ basic ครับ
นั่งลงนั่งลงลูก นั่งลง
ของจริงซีซ่าบอกเดี๋ยวทั้งยกทั้งเดินไปด้วยก็ได้ครับไหนซีซ่าเดินได้สองคีบหน้าให้ดูหน่อยครับมาหนึ่งสองสามอึบอึบไหวหรือเปล่าอึบอึบเอ้ย
นั่งลง เอาเอาโอ้
โอ้ยนี่เดินที่สองคีบหน้าเท่านั้นนะครับแหม
เก่งมากมากเลย
อย่างกับนักยิมนาสติกเลยนะครับเดินยกไปด้วยเดินไปด้วยที่สองคีบหน้านะครับผมแต่ว่าพี่โบนี่ดูไม่ตื่นเต้นเลยนะครับพี่โบบอกแหมแค่นี้ทำมาเป็นคุยเดี๋ยวเกทับซีซ่าเลยครับพี่โบบอกเดินคีบเดียวก็พอไม่ต้องง้อสองคีบหรอกครับแหมพี่โบเดินหนึ่งคีบเท่านั้นเดินให้ดูหน่อยหนึ่งสองสามหนึ่งคีบโอ้โห เดี๋ยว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 โบอยู่ก่อนเดินแบบนี้นะแมวน้ำขาเป๋แล้วครับอายท่านผู้ชมไหมอายไหมโอ้โหอายด้วยดีน่าดีใจเลยแหม ซีซ่าก็ดีใจครับว่าพี่โบล้อเล่น แต่ของจริงนะครับเอาแบบตื่นเต้นหวาดเสียวดีกว่านะพี่โบนะเดินบนพื้นเรียบๆมันง่ายไปครับเดี๋ยวเรามาดูแมวน้ำเดินไต่ถังดีกว่าครับนี่ถังกลมๆลื่นๆแบบนี้นะครับจะหล่นจะล่วงจะตกลงมาหรือเปล่านะครับแหมพร้อมประคับประคองลูกตะกร้อไว้ด้วยพร้อมแล้วพี่โบเดินไต่ถังให้ดูหน่อย ฮึบฮึบฮึบโอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับนี่เต็มที่ดังเงาดังเงา
ทำไมเก่งจังเลย
ไม่หล่นไม่ร่วงเลยครับกลับหลังหันได้ด้วยโอ้โหแหมนี่ทรงตัวดีมากอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาให้สุดครับให้สุดแท่นตัวเอง โอเคครับเรียบร้อยตบมือให้กับพี่โบเลยครับขอบคุณครับ